มาถึงนมข้นมั่ง นมข้นหวานเนี่ยก็คือนมนั่นแหละครับ เอา อ่านมคือเนื้อนมเนี่ยเอาน้ำออกให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้อ่ะฮะซึ่งก็กลายเป็นถ้านมข้นหวาน ก็ใส่น้ำตาลนะครับผมใส่น้ำตาลเพิ่มไปก็จะกลายเป็นนมข้นหวานอ่าก็เอาน้ำออกแล้วใส่น้ำตาลขึ้นขึ้นไปก็กลายเป็นนมข้นหวาน แต่ถ้าไม่ใส่น้ำตาลเลยก็จะกลายเป็นนมข้นจืดคล้ายๆคาร์เนชั่นนั่นเองอ่าอันนี้ก็คือแบบว่าเป็นแบบว่าที่กระบวนการผลิตหลายคนอาจจะ อยากให้รู้อยากสงสัยนี่ผมว่าอธิบายง่ายๆให้ฟังว่านมสดบ้านเราก็คือสดจริงๆรีดตอนตีสี่ตีห้าตีสามส่งถึง โรงงาน ประมาณเที่ยง บ่ายออกมาเป็นนมแล้วแล้วก็ภายในวันนั้นอาจจะถึงมือผู้บริโภคเลย สดสดจริงๆแล้วก็ไม่ได้เติมสารอะไรสดมากๆรสที่ต่างกันก็คือการผลิตการ control ไขมันในเนื้อนมการผลิตการ control การฆ่าเชื้อซึ่งแต่ละโรงงานมีสูตรไม่เหมือนกันก็แค่นี้ก็ต่างกันแล้ว อ่าส่วน นมมันเนยก็คือการเอาไขมันออกเอาออกแค่เป็น หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้รสชาติต่างกันแล้ว ซึ่งทำไมแบบไม่เอาให้แบบว่าจืดไปเลยไม่มีไขมันเลยมันกินไม่ได้มันไม่อร่อยครับผมมันต้องมีไขมันอยู่บ้างแล้วรสชาติที่ที่ที่มันแบบที่คนเรารู้สึกได้ก็คือเป็นรสชาติของไขมันนั่นเองไขมันเป็นสารอินทรีย์ชนิดหนึ่งที่ทำให้คนรู้สึกว่าอร่อยไม่อร่อยแล้วก็กลิ่นหอมไม่หอมโดยมากมาจากเนื้อไขมันครับผม ส่วนนมข้นหวานก็คือโอ้ง่ายเอานมเอาน้ำออกแล้วมาเติมน้ำตาลส่วน นมข้นจืดพวกคาร์เนชั่นก็คือเอาน้ำออก อย่างเดียวแล้วก็ปรุงแต่งฆ่าเชื้อตามปกติประมาณนี้เลย ก็หลายคนอยากอยากให้หลายคนสบายใจได้ว่าสุดท้ายสุดเนี่ย นมของเราเนี่ย นมที่เรากินกินเนี่ยเป็นนมจืดจริงๆส่วน